ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะ
สวยให้ปังในวันหยุดยาว ก่อนหยุดยาวช็อป LazBeauty สมัครสมาชิกรับคูปองลดเพิ่ม ห้าสิบ
ขอบคุณค่ะ คุณภาษาอังกฤษคุณคุณยายน้อยนะคะ ขอบคุณนะคะ ให้หัวใจยายมาด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ คุณบัว คุณอะไร คุณยะ สวัสดียายสมรสวัสดีค่ะนะคะ คุณบ้านยิ้มนะคะ คุณบี้นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ขอบคุณแอดละไมด้วยนะคะ แอดละไมไปทำงานแล้วใช่ไหมคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่
ยายไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยนะคะเอฟ
พ่อปาริ
ซี ช่วงนี้นะคะ ยายไม่ค่อยได้ไลฟ์
ชู ให้ เฟื่องฟู
เพราะว่ายายเจ็บขายายเลยไม่ได้ออกมาไลฟ์กลางคืนยายก็ไม่ได้ออกมานะคะ
สมปรารถนา พรใด ว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา
ช่วงนี้ยายไม่ค่อยได้มาไลฟ์กับเขาเด้อ
ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตฐานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาคู่พองดอกคำกันทานเอ้ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเขาใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำ ถวายลำให้โยยิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
เดี๋ยวเราจะไปดูเสือพาไปนะ เอฟ ซี นี้เราเราจะพาไปดูเสือพาไปนะ เดี๋ยวยายจะพาไปดูนะคะ
ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง
โอ้ย ไปช่วยเสือพาไปฝั่งนู้นนะคะ
สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทางกายและใจ
เอารองเท้าก่อน
ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้
แม่ออฟก็มาแล้วนะคะ
ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดน ฝัน
ไปดูว่าเสือพาไปเสร็จถึงไหน
โอ้
ทางนี้ยังไม่ได้ล้างนะคะ
ยนอ
โอ้เสือพาไป
ละทานผู้ฟังเอ้ย
สุดยอด เลี่ยมเลยนะเสือพาไปนะ
โอ้ยนอรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง
เอาขากล้องมาทิ้งทำไมตรงนี้อ่ะ
มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรม องค์พระพ่อดงเจ้า
เอาขากล้องมาทิ้งทำไมตรงนี้
จอมเงา พระองค์
เสือ
ผ่านเอ
เสือ ทำไมเอาขากล้องมาทิ้งตรงนี้
๋ยเจ้าเอ๋ย
เสือเอาออกมาใช้แล้วเสือลืมเก็บใช่ไหม
โอ้ยนอไผผู้ทำบุญไว้
โอ้
ลูกหลานปู่สิรวยแห้ง
นู่นนั่งอยู่นู่นนะคะเอาขากล้องมาทิ้งมั่ว
รวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดา
สวัสดีจ้า